To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
สวัสดีครับวันนี้ อยู่กับผมนะครับโอดินฟินกับเกลือเช่นเคยครับ ผมจะมาสุ่ม skin Murad ครับ Murad เซนเซนิสึอากาซุมะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูดิว่าจะหมดเท่าไหร่กี่ปอง ตอนนี้พี่มีอยู่ เดี๋ยวนี้ พี่มีอยู่แปด แปดหนึ่งศูนย์แปดนะ แปดหนึ่งศูนย์แปด มันมีไอ เขาเรียกอะไร ไอ อันฟรีใช่ไหมเอ้าแล้วมันทำไมมันได้แค่นี้วะ มันต้องได้สามอันไม่ใช่เหรอทำไมพี่ได้แค่สองอันวะ เขาได้กันสามอันนะ พี่ลืมอะไรปะวะ ไอไอสุ่มฟรีอ่ะ เหมือนมันจะยังไม่ รับไม่หมดเหรอวะ โบนัสอ่ะ ทำไมมันได้แค่สองอันวะคนหนึ่งเขาได้สามอัน ไม่เหมาด้วย มา ด่านแรกเนี่ยพี่ใช้อ๋อแสดงว่าอันนึงอ่ะ พี่ไปใช้กระดานสอง เออ มันได้มาสามอันฟรีใช่ป่ะจากโบนัสคูปองเติมไอโบนัสเติมเงินใช่ไหมพี่จัดไป สามครั้งได้แบบฟรีๆยังไม่เสียคูปองเดี๋ยวมาดูกันเริ่มที่ต้นที่แปดพันหนึ่งร้อยแปดคูปองเดี๋ยวดูว่าเหลือเท่าไหร่ จัดไปทีแรก กดไงวะ กดไงวะเฮ้ย มันเจอยังเนี่ย กดที่ถ้วยชาอ๋อเอาจัดไป ไป มาเลย อ๋อเฮีย ทำไมมีเสียงวะ ทีที่สอง จัดไป โอ้โห แบบเกลือทำไมไม่มีเสียงวะ ไปเปิด อันไหนเอาน้องน้อง อันไหนทำไมมันไม่มีเสียงวะ งงชิบหาย บันบักปะวะ อันไหน อันซ้ายสุดอ่ะ พี่วันกลางก่อนน้อง อ่ะอันซ้ายกันซ้ายซ้ายบนเนาะ ออกไปเลยให้มันรู้มือ อะไรอะ เอฟเฟกต์ โอ้ยชีวิต step สาม กลางล่างเอา ไป ล้มเหลว ทำไมไม่มีเสียงวะไอ้เหี้ย ไป กดดีมึงก็กดให้กูดี กดดี เออ อันกลางล่างกลางล่างมา มาอะไรอะ โปรไฟล์ อีโมจิเอามาเพื่อ สี่ ไป โอ้โหอย่างเกลือว่าเหมา ยังไงอือหือ ไปดิ โอ้โห ทำไมเสียงมันไม่มีวะ เสียงกดหน้า โอ้โหอย่างเกลือ เหมา อันไหนเดี๋ยวผมว่ามันมาขวาแต่กดอันอื่นไปก่อน เดี๋ยวดิ ว่ามันเล่นลิ้นกับกูแล้วแหละ ว่าอันไหนดีวะมันเล่นลิ้นแล้วไปซ้ายไป โอ้โห เหี้ยเหมายังไงก็เหมานาทีนี้ ไป โอ้โหเหี้ย กลัวรวยรวยจัด ไป โอ้โหอย่างเหี้ยอะไรดวง ไป โอ้โห ไป เออสวย สวย เหมาว่ายังไงก็เหมา มันล็อกชัวร์ เอ้ย ว่าอันกว่าอันกลางว่ะ อย่ามาเก็บขวาไว้อันกลางได้แล้วน้องมันต้องได้แล้วนาทีเนี้ย โอ้ยเหี้ย ล็อกชัดๆยังไงก็ล็อก ไอ้เหี้ยยังไงก็ล็อกไอ้สัตว์ <laughs> ล็อกจัดๆอ่ะ โอ้โหอย่างเกลือ โอ้ตาย หมดหมด รูปโปรไฟล์ว่ะ กูว่าหมดกระดานอ่ะได้ยันเอฟเฟกต์อ่ะ เออเอา กูว่าหมดกระดาน โอ้ยไอ้เหี้ย หมดตี้ <laughs> หมดกระดาน สามสองก็ได้ดวงดีไงเองอ่ะ คุณได้รับ skin เซนุสึเซนุสึอากาซุมะ ส่งไปที่ของ ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหยับ ยับเยิน เดี๋ยวคำนวณกันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้มีเท่าไหร่วะ แปดหนึ่งศูนย์แปดใช่ไหม แปดหนึ่งศูนย์แปดลบ สองสี่เจ็ดสอง แปดหนึ่งศูนย์แปด ลบ หนึ่งเอ้ยสองสี่สองสี่เจ็ดสอง ห้าพันหกร้อยสามสิบหก อ้าวทำไมมันแสดงว่ามันไม่ได้ไม่ได้หมดห้าพันหกร้อยสามสิบหกประมาณนั้น สรุปก็คือใช้ไป ห้าพันหกร้อยสามสิบหก เหลือไว้ทำไมวะเนี่ย โอเคเราได้ครบทุกอย่าง รู้มือ ถึงเข้มแต่เต็มใจน้อง โอ้ชีวิต ทำกับพี่อย่างนี้ได้ไงวะ ทำไมเข้าหน้ากิจกรรมกูไม่มีตังค์ไอ้กูไม่มีเสียงวะ จัดไปน้อง
一大事だ。
ถึงเข้มแต่เต็มใจ
女の子が泣いてる。
คิรัวมาต่อทำไงเดี๋ยวหน้าซิดเลย คิรัวมากูเอาแค่นั้นแหละ ถือว่าเกลือ ตามคำเรียกร้องตามชื่อรายการ ถึงเข้มแต่เต็มใจ ตกใจเมื่อกี้ตกใจ ใส่หน่อยไป ใส่ตัวไหนดีวะ นี่ อันนี้ขายออก มีอะไรอีกวะนี่ไงเอฟเฟกต์ ใส่ใส่ใส่ ใส่ไป เอฟเฟกต์สังหาร ใส่ไป อิโมจิร้องไห้ สาย สาย เฮ้ยแล้วมันไปไหนอีกวะ รูปโปรไฟล์ สวย หาย ขายให้เบิด รับรันเอสดีเปล่า เอสดีอะไรไม่เอา ใช้อันนี้เยอะเลย สวยเหรอวะเอสดี มาตั้งกัน เราไปซื้อฮีโร่